สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ แนนขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งการดูดวง สิบสอง ราศีแนนจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนาย เป็นวิธีการทำนายของช่อง Jao mae Nan tarot เองค่ะ ซึ่งอาจจะทำนายเป็นแบบสไตล์ของแนนเอง การทำนายของ สิบสอง ราศีนี้ แนนนับราศีเป็นแบบไทยค่ะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปรับชมรับฟังในการทำนายแต่ละราศีกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายราศีเมษค่ะ เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะ การทำนายของแนนนะ เป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายนะคะ เป็นแบบสไตล์ของแนนเองนะคะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ เอาล่ะนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะ ของชาวราศีเมษนะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ เจ็ดเหรียญ เก้าถ้วยนะ Queen of Cup นะคะ Eight of Wands นะ เจ็ดเหรียญนะคะ มันบอกว่าคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินมากขึ้นนะ แล้วก็คุณเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ขยันนะ แล้วก็หาเงินเก่งรู้ช่องทางในการหาเงิน รู้วิธีในการหาเงินนะ ทำให้คุณเนี่ยแบบว่าประสบความสำเร็จทางด้านการเงินนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะเก้าถ้วยนะมาบอกว่าคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นนะ เสน่ห์คุณเนี่ยจะดึงดูดคนทุกคนเข้าหาคุณโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีบุคลิกภาพดีนะ น่าหลงไหลมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบหน้าตาดีผิวพรรณดีนะ มีออร่านะคะ ก็เลยอาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าหาเข้าใกล้คุณเยอะนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องวางตัวดีๆนะคะ แล้วก็แบบว่า อย่าออกนอกลู่นอกทาง ถ้าหากว่าคุณมีคนรักหรือว่าแฟนอยู่แล้วนะคะ Queen of Cup นะมาบอกว่าคุณจะเป็นที่รักต่อผู้พบเจอพบเห็นนะ หรือว่าเป็นที่รักต่อคนรอบข้าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานนะ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นนะ โดยที่คุณไม่หวังสิ่งตอบแทนนะทำให้คนอื่นเนี่ยแบบว่าชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณ แล้วก็ชื่นชมความที่คุณเนี่ยมีน้ำใจนะทำอะไรคุณมักจะแบบว่าเป็นที่น่าจับตามองนะ ต่อคนรอบข้างเลยทีเดียวนะคะ Eight of Wands นะมาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานนะ แล้วก็คุณเนี่ยทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จเสมอ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจจริง แล้วก็ทำอะไรก็ออกมาดีนะ ประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้นะ ชีวิตคุณจะมีความสุขนั่นเองนะคะ เอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ มาดูซินะจ๊ะ ห้าเหรียญนะ สี่ถ้วย Eight of Cup นะคะ แปดถ้วยนะ ห้าเหรียญนะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเจออะไรที่ยากลำบากมานะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ประสบการณ์ทางด้านชีวิตสูงนะคะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเหมือนแบบเรียนรู้กับประสบการณ์ที่คุณเจอนะ แล้วคุณก็เอามาปรับใช้นะ แล้วก็เอามาเป็นแบบบทเรียนนะทำให้คุณเนี่ยก้าวอย่างไม่ประมาทแล้วก็ไม่พลาดนะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนะ หลังจากที่คุณเจออะไรที่หนักๆมานะ ชีวิตคุณจะเจอเรื่องราวที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ สี่ถ้วยนะคะมาบอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่นิสัยแบบ ขี้เบื่อ ขี้รำคาญ ขี้หงุดหงิดนะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่าแบบโลกส่วนตัวสูงมากๆนะ ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใคร แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องของคุณนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเบื่อโลกนะ อยากจะปลีกวิเวกนะ แต่ด้วยความที่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงในสังคมนั้นๆนะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานในสังคมที่คนเยอะๆนะ ทำให้คุณหลีกเลี่ยง คนเยอะๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องปรับตัวเองให้เข้ากับคนอื่นให้ได้นะ หรือว่าแบบพยายามแบบ ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะ แล้วคุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆนะ จากคนอื่นนะมากมายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยเขาก็จะมามอบโอกาสที่ดีๆให้กับคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณพยายามแบบว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองให้น่ารักน่ารักนะ เขาก็จะได้แบบว่า ช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ Eight of Cups นะมาบอกว่าคุณนะเป็นที่รักต่อผู้พบเจอพบเห็นนะ แล้วก็เป็นที่รักต่อคนที่แบบว่า เข้ามาพูดคุยกับคุณนะหรือว่าอาจจะไปไหนมาไหนเนี่ยก็มีคนต้อนรับตอบรับดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ามีสัมมาคารวะนะรู้จักกาลเทศะนะแล้วก็รู้จักการเข้าหาคนด้วยนะทำให้คุณเนี่ยแบบเป็นที่รักต่อทุกคนที่เขาเจอคุณนะเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยหนึ่ง สองมีกาลเทศะสามเป็นคนเก่งฉลาดนะมีไหวพริบที่ดีนะคะก็เลยทำให้คุณเนี่ยแบบไปไหนมาไหนเนี่ยก็เนื้อหอมนะใครๆก็แบบอยากจะเข้ามาพูดคุยกับคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะแปดถ้วยนะมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะผิดหวังนะในเรื่องของความรักมาเนี่ยบ่อยครั้งมากๆนะเจอเรื่องราวที่แรงๆเจอเรื่องราวที่สาหัสสากรรจ์มากมายก่ายกองนะแต่คุณเนี่ยจะสามารถก้าวข้ามผ่านได้เพราะว่าคุณใช้สตินะแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่คุณผิดหวังมานั่นแหละนะมาแบบทำให้ตัวเองเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปให้ได้แล้วคุณก็เจอสิ่งที่ดีนะพอคุณก้าวข้ามผ่านไปแล้วนะคุณจะประสบความสำเร็จนะแล้วก็คุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งใหม่ๆนะคะก็ถือว่าถ้าหากว่าใครผิดหวังมาเนี่ยก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ๆนั่นเองนะคะเอาล่ะนะมาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ The Hermit นะคะ The Moon สามถ้วยนะคะ แล้วก็ Page of Cup นะ The Hermit นะมาบอกว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถนะเป็นคนที่เก่งฉลาดนะแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าแบบ เอาตัวรอดได้ดีนะคะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีเพราะว่าคุณเป็นคนที่สุขุมรอบคอบแล้วก็เป็นคนที่ใช้สตินะในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะทำให้คุณอ่ะสามารถจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีนั่นเองนะคะ The Moon นะมาบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่มีความลึกลับนะเป็นคนที่แบบว่า โลกส่วนตัวสูงนะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวคุณเนี่ยให้กับคนอื่นได้ยินหรือว่าฟังนะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมี safe zone ของตัวเองมากนะเป็นคนที่แบบ ถ้าทำงานเนี่ยคุณก็จะชอบทำอยู่เบื้องหลังนะไม่ชอบแสดงออกเบื้องหน้านะทำให้คุณเนี่ยแบบประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวนะแล้วก็ชีวิตคุณเนี่ยแบบมีความสมบูรณ์พร้อมเพราะว่าคุณระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากนะคะสามถ้วยนะมาบอกว่าคุณจะได้รับการเฉลิมฉลองนะในเรื่องต่างๆนะคุณจะประสบความสำเร็จนะชีวิตคุณจะมีความสุขมากขึ้นหลังจากที่คุณเจอเรื่องราวที่แบบว่าแรงๆมาในชีวิตเยอะนะคุณจะได้รับความสุขได้รับความสมบูรณ์ได้รับความสำเร็จในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ Page of Cups นะมาบอกว่า คุณนะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าขยันตั้งแต่เด็กนะรู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็กนะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมาตั้งแต่เด็กนะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะหรือว่าคุณอาจจะแบบมีความก้าวหน้ามากกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกันหรือว่ามากกว่าเพื่อนคุณก็ได้นะแล้วก็ก้าวกระโดดไปไกลมากเพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ขยันแล้วก็รู้จักทำมาหากินตั้งแต่เด็กนั่นเองนะคะ นี่แหละนะก็คือสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีเมษนะ เอาละนะคะมาดูซิว่าการงานนะของชาวราศีเมษนะเป็นอย่างไรนะ Judgment The Moon นะ เจ็ดเหรียญนะคะ Judgment นะมาบอกว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมนะในสิ่งที่คุณไม่ได้รับนะแล้วก็สิ่งที่คุณคิดว่าคุณแบบ อาจจะแบบเสียความรู้สึกไปแล้วอ่ะคุณก็จะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะ The Moon นะมาบอกว่า คนไหนหรือว่าใครก็ตามที่ทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าทำอะไรที่แบบลับๆอ่ะนะความลับจะเปิดเผยนะแล้วก็เหมือนแบบโดนจับได้นะคะในสิ่งที่เขาทำไม่ดีนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งไหนที่เขาทำกับคุณแบบว่า สาหัสนะเขาก็จะได้รับบทเรียนนะได้รับสิ่งที่แบบว่าเขาคาดไม่ถึงแล้วก็คิดไม่ถึงนะคะเจ็ดเหรียญนะคะคุณจะมีความมั่นคงทางด้านการงานมากขึ้นนะคุณจะได้รับอิสรภาพแล้วก็คุณจะได้รับผลตอบแทนหรือว่าได้รับสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงคิดไม่ถึงนะในสิ่งที่คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะจากงานนะคะคุณจะได้รับแล้วก็งานของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงสร้างรายได้ให้คุณเนี่ยเป็นกอบเป็นกำสร้างเงินสร้างทองให้คุณเยอะมากมายนะคนไหนที่แบบเอารัดเอาเปรียบคุณหรือว่าคุณโดนกลั่นแกล้งเนี่ยคุณจะได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะจะมีคนคอยช่วยเหลือแล้วก็คอย support คุณอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะเอาละมาดูซิว่าเรื่องของการเงินนะ ชาวราศีเมษนะ เจ็ดไม้ หกเหรียญนะ Knight of Pentacles นะคะ เจ็ดไม้นะมาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งนะหาเงินคล่องหาเงินง่ายแล้วก็เป็นคนที่แบบ หาเงินได้เร็วนะทำให้เงินหมุนเวียนดีมากนะถึงแม้ว่า คุณนะจะเป็นคนที่ทำงานหนักแต่ว่าเงินก็หมุนเวียนดีเหมือนที่แบบคุณทำงานเลยนะเหมือนแบบผลตอบแทนดีอะนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะหกเหรียญนะคะคุณจะได้เงินเข้ามาเนี่ยเป็นกอบเป็นกำนะคะเงินแบบว่ามั่นคงมากเลยทีเดียวนะคุณจะไม่แบบขาดแคลนนะคะในเรื่องของการเงินหรือว่าไม่มีเงินฝืดเคืองนะคะเงินไหลลื่นดีแล้วก็เงินเนี่ยหมุนเวียนดีเลยทีเดียวนะคะ Knight of Pentacles นะคุณจะมีเงินเก็บมีเงินสำรองแล้วก็มีความมั่นคงทางด้านการเงินนะแล้วก็แบบ ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินมากขึ้นนะคุณจะมีความสุขนะคะในเรื่องของการเงินเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะแล้วก็เงินหมุนเวียนดีนั่นเองนะจ๊ะ เอาล่ะนะมาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่เดี๋ยวแนนจะดูคนโสดก่อนนะว่าเป็นอย่างไรนะคะ Eight of Pentacles นะ Eight of Wands สองไม้นะคะ Eight of Pentacles นะคะมาบอกว่าคุณนะเป็นคนที่ไม่ได้ปิดนะในเรื่องของความรักนะคุณเปิดอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกคนแบบเยอะแล้วก็เป็นคนที่แบบดูนิสัยเยอะนะทำให้คุณเนี่ยอาจจะค่อนข้างหาแฟนได้ยากเพราะว่าคุณสแกนคนหนักมากนะ Eight of Wands นะแล้วก็คุณเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนด้วยนะคะคุณจะต้องหาคนที่แบบใจเย็นนะแล้วก็อยู่กับคุณได้นะแล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้ด้วยนะคะคือเอาง่ายๆว่า คุณเป็นคนใจร้อน คนที่เป็นแฟนคุณจะต้องเป็นคนใจเย็นนะเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเหมือนแบบว่าจะต้องสแกนมากขึ้นแล้วก็จะต้องรู้นิสัยใจคอนะไม่ได้แบบว่าจะแบบคบกันแค่ผิวเผินนะคุณจะต้องดูจากแบบภายนอกสู่ภายในด้วยนะคุณจะไม่ดูแค่ภายนอกนะสองไม้นะคะคุณนะคะจะไม่รีบนะในเรื่องของความรักคุณจะดูไปเรื่อยๆนะแล้วก็ถ้าหากว่าคนไหนที่แบบใช่หรือว่าคนนั้นอ่ะเป็น คนที่แบบคุณโอเคคุณคลิกอ่ะคุณก็แบบจะคุยต่อหรือว่าสานความสัมพันธ์นะแต่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยคุณจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจะไม่ค่อยแบบว่าแบบเร่งรีบในสถานะสักเท่าไหร่นะทำให้คุณเนี่ยแบบคุยกับใครหลายๆคนได้เพราะว่าคุณมีสิทธิ์เลือกเพราะว่าคุณและเขาเนี่ยอาจจะเหมือนแบบยังไม่ได้แบบ มีสถานะต่อกันคือยังให้อิสระซึ่งกันและกันอยู่นะคะคือคุณไม่ได้แบบว่าจะแบบรีบสักขนาดนั้นเพราะว่าคุณคิดว่าความรักน่ะถ้ารีบอ่ะมันจะแบบไม่มีความมั่นคงนะคุณก็เลยเหมือนแบบไปช้าๆแล้วก็มีความมั่นคงดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเอาละนะมาดูซิว่าคนมีคู่นะเป็นอย่างไรนะ แปดดาบ สามดาบนะ แล้วก็ สี่ดาบโว้ แปดดาบนะคะคนมีคู่นะคือมีเรื่องอึดอัดใจกันนะฮะแล้วก็ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยนะฮะแล้วก็เหมือนแบบ สุกๆดิบๆเพราะว่าอาจจะมีปัญหากันด้วยนะคะเหมือนแบบลุ่มๆดอนๆนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปให้ได้เพื่อที่จะได้กลับมาเหมือนแบบกระชับมิตรกันเหมือนเดิมนะคะสามดาบนะอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะเข้ามาหรือว่าอาจจะมีเรื่องราวทำให้แบบทะเลาะกันนะเพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าเขาร้อนคุณจะต้องเย็นหรือถ้าหากเขาเย็นคุณจะต้องร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือต้องสลับกันนะเพราะว่าถ้าหากว่า คุณร้อนทั้งคู่อาจจะทะเลาะกันนะถึงขั้นเลิกลากันได้นะคะสี่ดาบนะฮะถ้าหากเรื่องไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดหรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคไม่พอใจในสิ่งที่เขาเป็นนะก็ปรับคนละครึ่งทางนะแล้วก็พยายามนะค่อยๆซึมซับกันคนละครึ่งทางแล้วคุณและเขาเนี่ยจะแบบว่าไปด้วยกันแบบว่า ไม่มีปัญหาเลย แล้วก็แบบรักกันอย่างยั่งยืนแล้วก็ยาวนานนะ แต่ถ้าหากว่าคุณทั้งสองเนี่ยไม่ปรับอารมณ์เข้าหากัน หรือว่าไม่ปรับนิสัยเข้าหากันเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหากันถึงขั้นเลิกลากันได้ทีเดียวนะคะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ด้วยเนาะ โอเค มาดูซิว่า ในเรื่องของสุขภาพนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ The Tower นะ ห้าถ้วยนะคะ The Lover The Tower นะคะมาบอกว่า คุณเนี่ยนะ เป็นคนที่สุขภาพดีนะ แต่ว่า ถ้าหากว่าคุณหักโหมในเรื่องงานหรือว่าเรื่องต่างๆนะเข้ามาในชีวิตคุณเยอะเนี่ย ก็อาจจะมีแบบความเครียดหรือว่าอาจจะมีแบบป่วยกระทันหันได้ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังนะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะ อย่าเครียดเกินไป อย่าหักโหมงานเกินไปนะ ก็ต้องพักผ่อนบ้างนะคะ ห้าถ้วยนะคะ คุณเนี่ยเหมือนแบบวิตกกังวลนะคะทำให้จิตคุณเนี่ยแบบเครียดง่าย แล้วก็เหมือนแบบมีอะไรที่แบบว่าอยู่ในใจนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยแบบ ป่วยได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ อย่าแบบเครียดหรือว่ากังวลเกินจนทำให้ตัวเองแบบล้มป่วยโดยที่แบบไม่รู้ตัวหรือว่าเป็นกระทันหันนะ เพราะฉะนั้นต้องแบบว่าดูแลตัวเองนะ เหมือนแบบอย่าแบบทำงานจนลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องแบบ มีตรงกลางนะคะ ก็คือเหมือนแบบแบ่งเวลานะคะระหว่างงานกับเรื่องของดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ The Lover นะคะมาบอกว่าคุณเนี่ยนะเป็นคนที่แบบ อาจจะแบบมีความลังเลนะคะเหมือนแบบว่ามีตัวเลือกนะ คืออาจจะเพราะว่าด้วยความที่คุณทำงานเยอะนะ ก็คิดว่าเฮ้ยแบบ จะเครียดหรือเปล่านะ จะกังวลหรือเปล่านะ เพราะว่าบางทีอ่ะเวลาที่คุณทำงานเยอะไปเนี่ย คุณก็มีความแบบว่า พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ก็เลยเกิดอาการลังเลเกิดขึ้นว่าฉันจะป่วยไหมนะ ฉันจะแบบเป็นโรคนี้โรคนั้นไหมนะอะไรเงี้ย ไม่ต้องลังเล เพราะว่าถ้าหากคุณพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือว่าคุณดูแลสุขภาพตัวเองไม่เต็มที่ ก็อาจจะมีโอกาสล้มป่วยกระทันหันได้นะ แล้วก็คุณจะต้องแบ่งเวลานะ ระหว่างการงานแล้วก็ระหว่างเรื่องของสุขภาพนะ ให้มันแบบ balance กันให้ได้ แล้วคุณก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสเป็นโรคเครียดโรคกังวล หรือแม้กระทั่งนะโรคหัวใจก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระมัดระวังด้วยนะ เอาล่ะ มาดูซิว่าคำแนะนำนะของชาวราศีเมษเป็นอย่างไรนะคะ สิบไม้นะ สองเหรียญนะคะ แล้วก็ Queen of Wands นะ สิบไม้นะคะ มาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักนะ ไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะ เป็นคนที่เครียดง่ายกังวลนะ แต่ว่าเป็นคนที่ทำงานเนี่ยออกมาดีนะ รับผิดชอบงานได้ดีมากนะ แต่ว่า คุณเนี่ยต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ งานของคุณที่ทำเนี่ยจะประสบความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังหรือว่าตั้งเป้าหมายไว้นะ แล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นนะคะ ก็ให้ระมัดระวังแค่เรื่องสุขภาพนะ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะสองเหรียญนะฮะมาบอกว่าคุณเป็นคนที่เจออะไรที่แรงๆในชีวิตเยอะนะ แต่คุณก็สามารถ balance จัดการกับปัญหาต่างๆได้ดีนะ ถึงแม้ว่าปัญหานั้นจะยากลำบาก แต่คุณก็สามารถคลี่คลายปัญหานั้นนะไปในทิศทางที่ดีได้ แล้วก็อยู่กับปัญหานั้นๆได้นะคะทำให้คุณเนี่ยแบบ ก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นๆได้ ด้วยความรู้ความสามารถของคุณเองนะ Queen of Wands นะคะมาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงานนะตำแหน่งงานคุณเนี่ยจะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตำแหน่งงานคุณเนี่ยจะแบบมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำผลงานออกมาดีนะ ได้รับคำชื่นชมเชยชม จากเจ้านายนะหรือว่าจากคนรอบข้างสังคมรอบข้างนั่นเองนะก็ขอให้คุณเนี่ยคิดดีทำดีพูดดีแบบนี้ตลอดไปแล้วความสำเร็จจะมาหาคุณนะถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคมากมายแค่ไหนแต่คุณสามารถก้าวข้ามผ่านได้แน่นอน เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง คนแข็งแรงแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นคนที่เข้มแข็งนั่นเองนะก็ขอให้คุณสู้ๆนะชาวราศีเมษนะ เอาล่ะจบแล้วสำหรับการทำนายของชาวราศีเมษนะคะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ ถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้แนนด้วยนะจ๊ะที่รักและที่สำคัญ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะ เพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ